ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับขุนหาญเจอกับชนะเพชรนะครับขุนหาญนี่มาครั้งนี้ตอบหนักให้กับรุ่นพี่นะครับสดบทเก๋ามาแล้วนะติดตามข้อมูลได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
มุมแดงขุนเข่าพลังม้าจูเนียร์สมัยเด็กๆนี่หาตัวจับยากเหลือเกินนะครับรายนี้เคยเป็นถึงแชมป์115 ปอนด์ของประเทศไทยแต่ว่าหายไปพักหนึ่งกลับมาภาคนี้ต้องดังกว่าเดิมเจ้าตัวว่าอย่างนั้นนะฮะพร้อมฟาดปากมวยรุ่นพี่หวังฟัดวงในตามสไตล์ครับ
ไฟต์นี้ผมสดกว่าหนุ่มกว่า อาจจะ5 ยก ผมอาจจะ จับเข่าวงในอยู่ครับ อาจจะตีเข่าอยู่ ว่าผมก็ซ้อมดีไฟต์นี้ซ้อมดีครับ
จับได้วงในเนี่ยจับได้แล้วว่าเสร็จเรานะ เราคิดว่าอย่างนั้นแต่นอกก็กินเรายากเราคิดว่านะเพราะนอกอย่างเดียวก็มาแลกกันนะว่าก็กินเรายากเลยเหนื่อยแต่ว่าเราจับได้ก็เราคิดว่าเราสู้ในได้สบาย
น้ำเงินซ้ายปีศาจรายนี้นี่ปาเก๋าเรียกพี่เลยนะครับผ่านเสือสิงห์กระทิงแรดมาโชคโชนเลยครับหายไปปีกว่ากลับมาได้2ไฟโอ้โหสดใสเหลือเกินชนะน็อกรวดขอสู้เพื่อลูกหวังที่จะสอนมวยรุ่นน้องครับ การเตรียมตัวการฟิตซ้อมไฟต์นี้เนี่ยโอ้โหมาซ้อมค่ายใหญ่เลยมาอยู่ PK เป็นไงบ้างพี่เต็มที่เต็มถังไหม
เต็มที่ครับซ้อมดีที่สุดครับในชีวิตเลยครับไฟต์นี้
ขุนหาญเขานี่หวังผลได้ชนะเพชรเนี่ยแข้งซ้ายผ่านตลอดสดปะทะเก๋าคุณชอบใครแล้วเจอกันเสาร์นี้ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ